สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันพรัชยาปัดโลคาค่ะ ครูพานะคะ จากกศน.ตำบลโพชัย วันนี้จะขอแนะนำศูนย์เรียนรู้ที่อยู่ใกล้บ้านคุณนะคะ เขตในเมืองใกล้ๆบ้านเรานี่เองค่ะ ศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล ของพวกเราชาวกศน.หนองบัวลำภูค่ะ จะเป็นอย่างไรกันนั้นไปดูกันเลยค่ะ ศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล กศน.หนองบัวลำภู เกิดขึ้นโดยการร่วมแรงร่วมใจของผู้บริหารระดับสูงนะคะ ได้เล็งเห็นความสำคัญค่ะในการจัดพื้นที่ในการบริหารจัดการทางการเกษตรนะคะ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนที่อยู่ในเขตหนองบัวลำภูนะคะ โดยทางธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ได้มอบพื้นที่ บริเวณ 9 ไร่นะคะ ซึ่งมีเนื้อที่ 9 ไร่นะคะ ให้กับทางสำนักงานกศน.ค่ะ และทางสำนักงานกศน.ได้เล็งเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ในการจัดการศึกษาและประโยชน์ต่อชุมชนนะคะ จึงได้มอบให้สำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะดำเนินการจัดเป็นพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล กศน.หนองบัวลำภูขึ้นนะคะ พื้นที่ของศูนย์เรียนรู้เหล่านั้นนะคะ แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนแรกค่ะ คือน้ำนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจหลักสำคัญในการบริหารจัดการพื้นที่นะคะ เพื่อใช้ในการทำการเกษตรนั่นเองค่ะ และส่วนที่2คือส่วนที่เป็นโคกนะคะ ส่วนที่เป็นโคกทางศูนย์เรียนรู้ของเราได้จัดการบริหารพื้นที่นะคะ โดยการปลูกต้นไม้ค่ะ โดยลดระดับ ต้นไม้สูง ต้นไม้ระดับกลาง ต้นไม้ระดับเตี้ยนะคะ ในบริเวณพื้นที่ที่เป็นโคก และส่วนหนึ่งค่ะ ก็จัดเป็นคอกสัตว์ แล้วก็พื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์พร้อมกับ บ้านหรือว่าโรงเก็บอุปกรณ์นั่นเองนะคะ ส่วนที่3ค่ะ คือแปลงนา ในศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาของเรานะคะ มีแปลงนาทั้งหมด 6 แปลงด้วยกันค่ะ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมา บุคลากรกศน.อำเภอเมืองของเราค่ะ ซึ่งทางทีมผู้บริหารนะคะ นำทีมโดยท่านผู้อำนวยการสนิทอาสาธงนะคะ และ ท่านผู้อำนวยการวินัยแสงใสนะคะ ได้นำบุคลากรนะคะ ร่วมในการเรียนรู้นะคะ ในการฝึกดำนา ทั้งเริ่มตั้งแต่การดำนา การเก็บเกี่ยวนะคะ ซึ่งได้ผลผลิตมาเป็นที่น่าภาคภูมิใจของพวกเราชาวกศน.กันเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งทางตอนนี้นะคะ ศูนย์เรียนรู้ของเราค่ะ ได้จัดฐานการเรียนรู้เพิ่มเติมนั่นก็คือ ฐานการเลี้ยงปูนาค่ะ โดยทางท่านผอ.วินัยแสงใสนะคะ ได้จัดหาพ่อแม่พันธุ์ปูนามากกว่า 600 คู่นะคะ ปล่อยในแปลงนาแปลงแรก ผลจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ต้องรอติดตามในเดือนถัดไปนะคะ หากท่านใดสนใจแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือศึกษาในศูนย์เรียนรู้ของเรา สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 042-360-177 หรือ Facebook เพจศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดล กศน.หนองบัวลำภูได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ภารัชยาปัดโลคารายงาน